สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุรินทร์ Chat and Share ค่ะ
สุรินทร์ Chat and Share ค่ะ
เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ทางเพจ PRSurin และก็ YouTube PRSurin นะคะทุกคนสามารถที่จะเข้ามาร่วมกันกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ
ค่ะ
PRSurin ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะได้มีเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชานะคะ ที่บริเวณภูผาเหล็กพลานหิน 8 ก้อนนะคะที่จังหวัดศรีสะเกษในเวลาประมาณ 14:15 น.นะคะ ซึ่งก็มีทหารนะคะของฝั่งไทยได้รับบาดเจ็บนะคะหนึ่งในนั้นก็ได้มีการส่งตัวมารักษานะคะที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ ก็คือ สิบเอกอนุชาติเรือนคำค่ะ ทั้งนี้นะคะทางจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแจกันดอกไม้และ กระเช้าสิ่งของแก่ทหารผู้ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ โดยมีนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นผู้แทนพระองค์นะคะ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาซ้ายนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรักษาตัวนะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะค่ะ และจาก สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ส่งผลให้จังหวัดสุรินทร์เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจน้องเหมียว
ใช่ค่ะ
ได้มีการ อพยพนะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยจะมีอยู่ 4 อำเภอหลักๆด้วยกัน ก็คือบัวเชษค่ะ
พนมดงรัก
พนมดงรัก แล้วก็สังขะ
สังขะด้วยไหมคะ อืม
แล้วก็มี กาบเชิง
ใช่
ค่ะ ซึ่งก็ทางเพจ PRSurin รวมไปถึงเพจของศูนย์ ประชาสัมพันธ์ภาวะวิกฤตจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้พี่น้อง ในพื้นที่ได้รับทราบกันโดยทั่วกัน เมื่อวานนี้น้องเหมียว
ค่ะพี่แจม
ก็มีพี่น้องประชาชนอพยพมาอยู่ในศูนย์พักพิงที่ทางจังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เนี่ยได้ นำส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึง ส่วนราชการฝ่ายความมั่นคงนะคะ ได้ ปฏิบัติหน้าที่ตามการประชุมพื้นที่ส่วนหลัง
คน
ซึ่งเราได้มีการวางแผนไปก่อนหน้านี้แล้วหลังจากที่เป็นการถอดบทเรียนจากการเกิดเหตุการณ์
ค่ะ ครั้งที่แล้ว
สถานการณ์ชายแดน
อ่า
เหตุการณ์ปะทะเมื่อครั้งที่ผ่านมาเมื่อช่วงเดือน สิงหากรกฎาประมาณนั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้น
ช่วงนั้นนะคะแล้วก็
ค่อนข้างเยอะนะคะรอบนี้เร็ว
ช่วงนั้นเยอะ
เอ้ยครั้งที่สองนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
เปิดมาครั้งแรกก็เยอะเลยเพราะว่าต้องรีบเนาะ
ค่ะ
ต้องว่า
ถือว่าเราได้มี บทเรียนจากรอบที่แล้วรอบนี้เราก็เลยมีความรวดเร็วกระชับฉับไวมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บทางจังหวัดก็ไม่นิ่งนอนใจได้มีการสั่งการให้พี่น้องประชาชนอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนนะคะ
บทเรียนใช่ ค่ะ
แล้วก็มีการตรึงกำลังไว้ทั้งส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังดูแลพี่น้องประชาชนด้วยนะคะตอนนี้เมื่อคืนค่ะทาง จังหวัดนะคะโดยท่านจำเริญแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการมีท่านประภาสท่านปลัดจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปในศูนย์อพยพต่างๆเพื่อที่จะไปดูแลความ สะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่อพยพออกมานะคะได้มีการ เบื้องต้นนะคะเขาก็บอกว่า สิ่งของที่ต้องการรับบริจาค โดยด่วนในตอนนี้นะคะก็คือยากันยุง
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
อืม
ค่ะแล้วก็เครื่องใช้ ส่วนตัวอย่างเช่นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันแบบนี้นะคะก็มีความจำเป็นนะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของการบริจาคพี่น้องประชาชนสามารถที่จะบริจาคได้ผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งเป็นศูนย์ที่เราได้รับบริจาคตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะแล้วรวมไปถึง
ใช่ค่ะ ใช่
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะรวมไปถึงอำเภอที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะคะแล้วก็
ราชภัฏสุรินทร์
สถานที่ได้แจ้งไปนะคะทางนี้เนี่ยในส่วนของ เรื่องของ ศูนย์อพยพ
ศูนย์พักพิงอ่า
ศูนย์พักพิงนะคะ หลายๆคนอาจจะมีความกังวลว่ากลัวจะไม่ได้รับความสะดวกสบายหรือว่าที่พักไม่เพียงพอ ตอนนี้เนี่ยจังหวัดเราก็ได้มีการขยายพื้นที่ไปหลายๆส่วนแล้วในหลายๆอำเภอนะคะทั้ง17อำเภอก็มีการรับมืออย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนในเรื่องของการประชุมนะคะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะคะทาง จังหวัดสุรินทร์นะคะก็ได้มีการประชุมนะคะเบื้องต้น โดย เป็นการประชุมติดตามสถานการณ์กรณีภัยทางอากาศเพื่อติดตามการวางแผนบริหารจัดการและอำนวยความสะดวก ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยนะคะ อย่างที่บอกค่ะเราได้มีการ ประสานข้อมูลการเตรียมข้อมูลการเตรียมสถานที่เตรียมความพร้อมที่ก่อนเกิดเหตุการณ์มาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีข้อมูลล่าสุดมาแล้วนะคะว่าเมื่อข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่8ธันวาคมเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะเป็นข้อมูลจากทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะคะ
เมื่อเช้า เอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันที่ 8 เมื่อเช้าเลยใช่
วันนี้วันที่ 8วันนี้เมื่อเช้าตอน 10 โมงนะคะก็มีแจ้ง ยอดผู้อพยพจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดสุรินทร์นะคะตอนนี้เนี่ยเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดเนี่ย เอาตรงๆก็ประมาณเกือบจะทั้ง17อำเภอนะคะก็
ใช่
ไม่ทั้ง17สิยกเว้นในพื้นที่ตามแนวชายแดนค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่อำเภอเมืองนะคะมีศูนย์อยู่ทั้งหมด12ศูนย์ค่ะที่อำเภอปราสาท11ศูนย์ที่ศรีขอรภูมิ15ศูนย์ที่อำเภอสำโรงทาบค่ะ4ศูนย์อำเภอสนม5ศูนย์อำเภอขวาวศรีนครินทร์9ศูนย์นะคะแล้วก็อำเภอศรีนรงค์2ศูนย์นะคะแล้วก็มีสำรองพื้นที่เตรียมสถานการณ์ไว้อีกประมาณ3แห่งนะคะ3อำเภอรวมทั้งหมด58แห่ง
รวม 58
ค่ะทั้งสิ้นก็ประมาณ121แห่งนะคะ
ก็เยอะพอสมควรนะคะ
ค่ะ
เพียงพอแน่นอนสำหรับผู้ที่อพยพมานะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนในเรื่องของ ที่พักพิงชั่วคราวนะคะศูนย์พักพิงชั่วคราวตอนนี้เนี่ยมีผู้อพยพเข้ามาแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 กว่ารายนะคะแล้วก็ไปพักอาศัยบ้านญาติประมาณ300กว่ารายแล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ 28,000 กว่าราย
อืมเยอะนะคะพี่ออน
ค่ะก็เริ่มทยอยเข้ามานะคะเดี๋ยวในช่วงเย็นวันนี้นะคะหรือว่าวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ตามอาจจะมีการ ลงพื้นที่นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็ท่านปลัดจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการฝ่ายความมั่นคงต่างๆเนี่ยค่ะก็จะมีการลงพื้นที่ไปดูในพื้นที่ศูนย์อพยพต่างๆเพื่อให้ เป็นการให้ความสะดวกสบายแก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาในครั้งนี้นะคะก็ ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะช่วงนี้เนี่ยเรื่องของ การเผยแพร่ข้อมูลเนี่ยเร็ว
ใช่
ค่ะเมื่อจะเร็วอย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้มีสติในการ
แต่ต้อง เสพข่าว
เสพข่าวด้วยนะคะโดยเฉพาะ ข่าวที่ทางจังหวัดสุรินทร์เราจะมีการลงนะคะก็จะมีอยู่เพจหลักๆนะคะก็จะมีเพจจังหวัดสุรินทร์ค่ะเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์
อ่ะ
เพจของจังหวัดสำนักงานจังหวัดนะคะจังหวัดสุรินทร์แล้วก็จะมีเพจ
จังหวัดเลยค่ะ แล้วก็
PR สุรินทร์ของเรานะคะรวมไปถึงเพจศูนย์ประชาสัมพันธ์ภาวะวิกฤตจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเพจนี้เนี่ยก็จะเป็นเพจหลักนะคะที่จะใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารวมถึงภาวะวิกฤตอื่นๆในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เรานะคะก็ฝากพี่น้องนะคะช่วยกัน
ภาวะวิกฤตจังหวัดสุรินทร์
กดไลค์กดแชร์ติดตามข้อมูลข่าวสารตรงนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อ ข้อมูลที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนตอนนี้นะคะทางโรงพยาบาลแต่ละพื้นที่ก็ได้มีการ เตรียมสถานที่ไว้แล้วนะคะอย่างพื้นที่โรงพยาบาลชายแดนเนี่ยก็มีการปิดให้บริการแล้วนะคะอย่างโรงพยาบาล
รับเฉพาะฉุกเฉินใช่ไหมคะอ่า
ใช่ราชพฉุกเฉินอย่างโรงพยาบาลพนมดงรักนะคะแล้วก็โรงพยาบาลกาบเชิงตอนนี้ปิดให้บริการแล้วนะคะแล้วก็ โรงพยาบาลปราสาทนะคะเปิดให้บริการเฉพาะห้องฉุกเฉินค่ะโรงพยาบาลบัวเชษเปิดให้บริการเฉพาะผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้รับผู้ป่วยในโรงพยาบาลสังขะเปิดให้บริการตามปกติค่ะแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสต.ก็ยังให้เปิดบริการให้ปกติค่ะส่วน พื้นที่ปิดให้บริการรวมทั้งหมดเนี่ย42แห่ง ค่ะ 42 แห่งในพื้นที่ก็จะมีอำเภอพนมดงรักอำเภอสังขะอำเภอกาบเชิงอำเภอปราสาทก็เป็นพื้นที่ เสี่ยงค่ะก็
เสี่ยง
จะมีการปิดให้บริการแต่ว่า อย่างไรก็ตามนะคะถ้าเกิดว่ามีประชาชนที่มีอาการป่วยฉุกเฉินในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะสามารถโทรสายด่วนได้ที่ 1669 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของการให้บริการอย่างต่อเนื่องก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารทำในเพจส่วนราชการที่ได้แจ้งไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลสุรินทร์ก็มีประกาศออกมาแล้วเหมือนกันนะคะว่า ให้ มีการ บริจาคโลหิตขอรับบริจาคโลหิตนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
ขอรับ เพื่อสำรองเลือดไว้
ค่ะ สำรองเลือด สำรองโลหิตไว้นะคะเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินโดยจะ เปิดบริจาคโลหิตในทุกวันที่คลังเลือดค่ะอาคารพยาธิชั้น 2 เวลา 8:30 น.ถึง 18 น.นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ ต้องการบริจาคโลหิตสามารถที่จะไป รับบริจาคไปให้
ให้
บริจาคได้ที่นั่นนะคะซึ่งก็ต้องเอาบัตรประชาชนพกบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็มีสายดูมีเบอร์โทรนะคะที่คลังเลือดโรงพยาบาลสุรินทร์ 044-511-757 ต่อ 17202 จริงๆก็ไปถึงได้ไปได้เลยนะคะเพราะว่าจังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยมีระบบออนไลน์นะคะก็คือสุรินทร์
ใช่ค่ะ
Blood Bank นะคะซึ่งเป็นคลังธนาคารเลือดธนาคารโลหิตที่ทางจังหวัดสุรินทร์ได้ เขาเรียกอะไรอะสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้บริการในการบริจาคโลหิตได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องไปเสียเวลา ลงทะเบียนนานนะคะสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์สุรินทร์ Blood Bank ได้เลยก่อนที่จะไปบริจาคโลหิต ลดการต่อคิว
ใช่
ลดการรอคิวนะคะไปถึงก็ยื่นบัตรได้เลย นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ เขามีการ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการเตือนเรื่องของการป้องกันตัวเองเบื้องต้นถ้าในกรณีที่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมไลฟ์สดของเราอยู่ผ่านทาง PR Surin หรือ YouTube PR Surin นะคะแล้วยังไม่ได้ออกจากพื้นที่นะคะต้องอาจจะเป็นแบบกลุ่มชรบผู้ดูแลพื้นที่หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็มีการเตือนมานะคะว่าเมื่อได้ยินเสียงเตือนหรือว่าเสียงระเบิดจะต้องทำยังไงบ้างถ้าในกรณีที่พี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งค่ะให้หาที่กำบังอย่างเช่น อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเขาเรียกว่าบังเกอร์นะคะหรือว่าให้หมอบต่ำก้มศีรษะปิดหูนะคะถ้าเกิดว่าอยู่บริเวณอาคารนะคะให้เข้าไปข้างในสุดอาคารแล้วก็ไปในที่ที่ไม่มีหน้าต่างนะคะหรือว่าให้อยู่ห่างจากหน้าต่างหรือกระจกให้มากที่สุดและที่สำคัญก็คืออาจจะหมอบอยู่ใต้โต๊ะหรือใต้เตียงที่มีความแข็งแรงเพื่อป้องกันสะเก็ดระเบิดตกใส่ร่างกายเรานะคะ หากกำลังขับรถอยู่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ให้จอดรถในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ ให้จอดรถไว้ที่ข้างทางทันทีนะคะหรือว่าไม่ควรจอดใต้สะพานเพราะในเกิดกรณีที่แบบถล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นอันตรายได้หรือว่าให้ออกจากรถห่างจากที่กำบังนะคะเอ้ยขออภัยค่ะออกจากรถแล้วก็หาที่กำบังและหาที่หมอบลงให้ต่ำที่สุดในรถหากไม่มีพื้นที่กำบัง หมอบใต้รถเป็นวิธีเบื้องต้นนะคะที่จะฝากพี่น้องประชาชนอย่างไรก็ตามนะคะทาง
อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้ นค่ะ เราต้องมีสตินะคะมีสติมากๆเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบ
ค่ะ
ค่อนข้างรุนแรงนิดนึง
ค่ะก็ขอให้
ไม่นิดหนึ่งอะรุนแรงเลย
รุนแรงเลยก็ขอให้พี่น้องประชาชนมีสติในการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ให้ติดตามทางเพจศูนย์ประชาสัมพันธ์ภายศูนย์ประชาสัมพันธ์ PR สุรินทร์แล้วก็ศูนย์ประชาสัมพันธ์ภาวะวิกฤตจังหวัดสุรินทร์นะคะได้ตลอดนะคะแล้วก็ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ดูแล จังหวัดเราด้วยนะคะโอเคค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังผ่านทางรายการ Surin Chat&Share ค่ะ ในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะตั้งแต่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะวันนี้จอมแจมนะคะแล้วก็น้องเหมียวต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอขอบคุณ
นาฬิกาเป็นต้นไป
ท่าน ทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะที่ได้มีการถ่ายทอดกันอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมต่อไปนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ